เริ่มแล้วครับ
เชิญครับ3 ยกนะ ยกที่1ครับ
เพชรสายฟ้า โอ้โหดูครับ มาดแกไม่ธรรมดา เพชรสายฟ้าลูกแม่ปราณีเปียก69ครูแชมป์ ซุปเปอร์แชมป์สิทธิ์ครูอิน นี่เอาหักลงไปเลย เตะขวา กล้าศึกศักดิ์เจดวง บุญเอี่ยวบุญมี นี่มวย ต้นกล้าพันธุ์ใหม่ของคุณเอี่ยวนะครับ
ช่วงนี้มีหลายรุ่นนะ ศักดิ์เจ๊ดวงอะไรซิ่งอย่างนี้ปอพรบุญเยี่ยมอย่างนี้ ทีมนี้นี่ทีมใหญ่ สร้างกันไปกับพี่น้องให้กำลังใจกับทุกๆค่ายทุกๆคนละค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เราไปกันต่อที่ศึกบ้านไร่พัฒนามหากุศลนะคะพรุ่งนี้ ศูนย์การเรียนรู้บ้านไร่พัฒนาหมู่ที่13ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลนะคะ ไปดูจ่าปุ๊กับสามต่ำกับพวกนี้ เอกใหญ่แล้วก็เพชรปรเมศกับรถไถ แล้วก็คู่มวยในการ35คู่นะท่านพอนะ
ครับได้ ครับได้ลุ้นแล้วครับพรุ่งนี้ครับอาจารย์ปรีชาอาจารย์เพชร ทางโน่นแหละครับ ไร่พัฒนาครับ ตำบลไร่ใต้นะครับ พิบูลสอบถามเส้นทางกับอาจารย์ปรีชาได้ว่าเข้าทางไหนเข้าทางโรงเหล้าหรือเปล่านะครับ ไปบ้านสร้างแก้วบ้านไร่ใต้ เอาดูครับ บ้านไร่พัฒนา ว่าไง คุณเอี่ยวว่ายังไงคุณเอี่ยวโอ้ คือไปไหวแต่นอนนี่นะ ไปไม่ลามาไม่ว่าจริงๆเลย <laughs> คู่ห้ากำลังจะขึ้นมานั่งแล้ว เอาทางด้านมุมน้ำเงินครับมาเลยครับเพชรธิดา ดีใจด้วยนะครับ